สวัสดีครับพี่น้องพบกับพันธกิจวีรยุทธ์ต่างใจเย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้จะนำพระคำของพระเจ้ามาหนุนจิตชูใจทุกท่านนะครับพี่น้องที่รักครับพระคำของพระเจ้าวันนี้มาจากพระธรรม2โครินธ์บทที่9ข้อที่7นะครับพระคัมภีร์ของพระเจ้ามีใจความว่า แต่ละคนจงให้ตามที่เขาคิดหมายไว้ในใจ ไม่ใช่ให้ด้วยความเสียดายไม่ใช่ให้ด้วยความจำใจ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักคนที่ให้ด้วยใจยินดี และบทเรียนต่อไปนี้นะครับเป็นบทเรียนฝ่ายวิญญาณนะครับพี่น้องที่รักครับพระคัมภีร์ข้อนี้สอนให้เราเข้าใจถึงหลักการของการให้ที่เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้านั่นคือการให้ด้วยใจยินดีไม่ใช่เพราะความรู้สึกถูกบังคับหรือความเสียดายการให้ที่แท้จริงนั้นมาจากจิตใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและเต็มใจที่จะแบ่งปันให้กับผู้อื่นนะครับแบ่งปันสิ่งที่เรามีให้กับผู้อื่นนะฮะ ต่อไปนี้เป็นบทเรียนฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าต้องการสอนเรานะครับพี่น้องครับประการแรกนะครับการให้ด้วยใจยินดีเป็นการแสดงออกถึงความรัก เมื่อเราให้ด้วยใจยินดีเราแสดงให้เห็นว่าเรารักพระเจ้าและรักเพื่อนมนุษย์ เราพร้อมที่จะแบ่งปันสิ่งที่มีค่าที่สุดของเราให้กับผู้อื่นนะครับประการที่สองนะครับพระเจ้าทรงพอพระทัยในเจตนาของเรา พระเจ้าทรงมองเห็นเจตนาในใจของเราไม่ใช่เพียงแค่ปริมาณที่ให้ เพราะการให้ด้วยใจยินดีแม้จะเป็นจำนวนน้อยแต่ก็มีค่ามากกว่าจำนวนมากที่ให้ด้วยความเสียดาย ประการที่3นะครับการให้เป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับการให้ไม่ใช่การสูญเสีย แต่เป็นการลงทุนที่ยิ่งใหญ่เพราะว่าพระเจ้าทรงสัญญาว่าจะประทานพระพรให้กับผู้ที่ให้ด้วยใจกว้างขวางนะครับพี่น้องครับ และประการที่4ประการสุดท้ายนะครับการให้ทำให้เรามีความสุข จะเห็นได้ว่าในพระคำของพระเจ้านะครับในพระธรรมกิจการบทที่20ข้อที่35พระเยซูได้ทรงตรัสด้วยนะครับว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับนะครับพี่น้องครับ การให้ทำให้เรารู้สึกดีมีความสุขและมีความหมายในชีวิตเพราะเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงการสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับผู้อื่นนะครับพี่น้องที่รักครับไม่เพียงบทเรียนฝ่ายวิญญาณที่นำมาฝากพี่น้องในวันนี้นะครับยังมี วิธีการนะครับที่เราจะนำไปใช้จริงในชีวิตประจำวันของเราด้วยนะครับ ต่อไปนี้นะครับเป็นวิธีการที่เราจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราประการที่1นะครับให้เวลานอกจากการให้สิ่งของเราสามารถให้เวลาของเราในการช่วยเหลือผู้อื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการเป็นอาสาสมัครหรือเป็นจิตอาสาในการช่วยเหลืองานสังคมช่วยเหลือเพื่อนบ้านหรือการใช้เวลาเพื่อพูดคุยให้กำลังใจหรือ ให้คำแนะนำให้คำปรึกษากับผู้ที่ต้องการนะคำแนะนำคำปรึกษาหรือคนที่กำลังเผชิญกับปัญหานะครับ บางครั้งนะพี่น้องครับประสบการณ์ของเราเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ใน บางแง่บางมุมสำหรับบางคนนะที่ต้องการ คำแนะนำหรือกำลังใจนะครับ ประการที่2นะครับให้ความเมตตาการแสดงความเมตตาต่อผู้อื่นนะครับด้วยคำพูด ที่เป็นกำลังใจเป็นการกระทำนะครับที่ แสดงการเห็นอกเห็นใจ มันเหมือนอากาศร้อนๆนะครับและเราได้ดื่มน้ำเย็นสักแก้วหนึ่งนะครับน้ำเย็นนั้นช่วยชโลมใจคำพูดที่เป็นกำลังใจก็จะชโลมจิตใจได้เช่นเดียวกันนะครับประการที่3ให้พรสวรรค์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นของประทานฝ่ายพระวิญญาณหรือพรสวรรค์หรือความสามารถเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นนะครับให้เราใช้ความรู้ความสามารถของเราในการสอนให้คำแนะนำใช้วิชาชีพของเราพระคัมภีร์บอกว่ามีกำไรอยู่ในงานทุกอย่างนะครับดังนั้นเมื่อท่านผ่านประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นดีหรือร้ายขอใช้ประสบการณ์เหล่านั้นแบ่งปันให้กับผู้อื่นด้วยได้นะครับพี่น้องครับ ประการต่อมานะครับให้การสนับสนุนนะฮะ การสนับสนุนนั้นอาจจะสนับสนุนด้วยเงินทองด้วยทรัพย์สมบัตินะหรือด้วยความรู้สติปัญญาสนับสนุนองค์กรหรือโครงการต่างๆเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะครับพี่น้องครับและประการที่สุดท้ายนะครับให้คำขอบคุณนะการแสดงความขอบคุณต่อสิ่งดีๆนะที่ได้รับ เช่นขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงประทานให้กับเรานะครับดังนั้นเมื่อเราขอบคุณพระเจ้าเราจะไม่ขาดพระพรเมื่อเราขอบคุณพระเจ้าเราจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในชีวิตของเราเสมอนะครับพี่น้องครับผมขอสรุปนะพระคำของพระเจ้าและบทเรียนในวันนี้ว่าการให้ด้วยใจยินดีไม่ใช่เพียงแค่การกระทำทางกายภาพแต่เป็นการแสดงออกถึงความรักความเมตตาและความเห็นอกเห็นใจที่มีต่อผู้อื่นนะครับเมื่อเราให้ด้วยความจริงใจพระเจ้าจะทรงโปรดปรานและประทานพรให้เราอย่างล้นเหลืออย่างแน่นอนนะครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับจงเรียนรู้ที่จะให้ด้วยใจยินดีขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ